เรื่องแรกที่เราจะเรียนในฟิสิกส์ของมหาลัยก็คือกลศาสตร์กลศาสตร์นี่เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเรียนประมาณไหน
กลศาสตร์ก็จะเป็น feeling เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ทั้งหมดเลย เราจะบอกสภาพการเคลื่อนที่ยังไง เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่ช้า วัตถุอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย เคลื่อนที่ไปไกลเท่าไหร่ แล้วก็อธิบายพวกกลไกด้วย สาเหตุว่าทำไมมันถึงเลี้ยวโค้งได้ ทำไมมันถึงเคลื่อนที่ช้าลง ทำไมมันถึงเปลี่ยนทิศทางได้อะไรแบบนี้ครับ
กลศาสตร์คือทฤษฎีแรกของฟิสิกส์เลยไหม
ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ มันก็คือเป็นสาขาแรกของฟิสิกส์ที่เก่าแก่ที่สุดอะ
ทฤษฎีที่คิดตอนแรก แปลว่าตอนแรกก็คือนิวตันเป็นคนคิดในการเคลื่อนที่ป่ะ
น่าจะเป็นหลักการที่สำคัญสุดอะ
อืม
ที่ค้นพบในยุคแรกๆ จริงๆมันก็จะมีประวัติศาสตร์อะไรก่อนยุคนิวตันนะแบบที่ผมเคยเขียนเป็นบล็อกลงไปอะไรเงี้ยว่าก่อนจะมาเป็นกฎข้อหนึ่งนิวตันมันเคยมีความเชื่อของกาลิเลโอมาก่อน
อืมอืม อืม อืม
ก่อนกาลิเลโอก็มีความเชื่อพวกยุคสมัยโบราณมาก่อนครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆ
อืม แต่ว่านิวตันเนี่ยเป็นคนแยกฟิสิกส์ออกมาแบบชัดเจนไหม
มันไม่มีเส้นที่ชัดเจนนะครับ ใครเป็นจุดกำเนิดให้กับวิชาฟิสิกส์อะไรแบบนี้จริงๆฟิสิกส์มันก็ไม่ได้มีแค่กลศาสตร์
อืม อืมอืม
แต่ว่ามันก็เป็นองค์ความรู้หลายๆอย่างที่มันอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติพวกนี้ แล้วเราก็เรียกรวมกันว่าเป็นวิชานี้ครับ
อืม อืม